วาจาสูตร ว่าด้วยองค์แห่งวาจาสุภาษิตห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วาจาประกอบด้วยองค์ห้าประการ เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นทุพภาษิต และเป็นวาจาไม่มีโทษ วิญญูชนไม่ติเตียนองค์ห้าประการเป็นไฉน คือวาจานั้นย่อมเป็นวาจาที่กล่าวถูกกาลหนึ่ง เป็นวาจาที่กล่าวเป็นสัตย์หนึ่ง เป็นวาจาที่กล่าวอ่อนหวานหนึ่ง เป็นวาจาที่กล่าวประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง เป็นวาจาที่กล่าวด้วยเมตตาจิตหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วาจาประกอบด้วยองค์ห้าประการนี้แล เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นทุพภาษิต และเป็นวาจาไม่มีโทษ วิญญูชนไม่ติเตียน